แบบ ตัวนี้ใหญ่มากตัวนี้บินเข้ามาแล้วนี่ ดูสิคะหลายตัวอยู่ด้านนี้ก็มีนะคะ เนี่ยด้านทางนี้สุดนะ ที่จะดูเขาอะ ซูมที่สุดแล้วนะพูดถึงอะ โอ้ โน่นโน่น โอ้ บินโอ้โห นั่นโชว์ โหเยอะมากเลยอะ บินไปละ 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 เป็นแบบ ตัวนี้ใหญ่มากตัวนี้บินเข้ามาแล้วนี่ ดูสิคะหลายตัวอยู่ด้านนี้ก็มีนะคะ เนี่ยด้านทางนี้ขึ้นแบบ ตัวนี้ใหญ่มากตัวนี้บินเข้ามาแล้วนี่ ดูสิคะหลายตัวอยู่ด้านนี้ก็มีนะคะ เนี่ยด้านทางนี้วันนี้ ออกไปทำธุระเดินผ่านมาเห็น ก็เลยลงคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน ภาพอาจจะไม่ค่อยมีเนี่ย เห็นกำลังวิ่งหาอาหารกัน แถวนี้ก็จะมีเขาเอาควายเอาวัวมาผูกกันนะคะ พอ ว้า แต่ก็เยอะมากจริงๆนะเห็นไหมบินผ่านหน้ากล้อง แต่ก็เยอะมากจริงๆนะเห็นไหมบินผ่านหน้ากล้อง วันนี้ ออกไปทำธุระเดินผ่านมาเห็น ก็เลยลงคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน ภาพอาจจะไม่ค่อย เดินหาอาหารกัน ไม่รู้จักร้อนหรือไงเนาะนกพิราบเนี่ย อากาศร้อนจะแย่อยู่แล้วพวกคุณเธอทั้งหลาย ไปแล้ว ใครไล่เขาอ่ะ หมดแล้วนั่นน่ะเห็นป่ะนั่นหมดแล้ว แค่นี้นะคะขอบคุณที่รับชมวิดีโอให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว ใครไล่เขาอ่ะ หมดแล้วนั่นน่ะเห็นป่ะนั่นสุดนะ ที่จะดูเขาอะ ซูมที่สุดแล้วนะพูดถึงอะ โอ้ โน่นโน่น โอ้ แต่ก็เยอะมากจริงๆนะเห็นไหมบินผ่านหน้ากล้อง พาทุกคนมาดูนกพิราบกันนะคะ น่าจะมาหาอาหารกินกันนะพูดถึงวันนี้ ออกไปทำธุระเดินผ่านมาเห็น ก็เลยลงคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน ภาพอาจจะไม่สุดนะ ที่จะดูเขาอะ ซูมที่สุดแล้วนะพูดถึงอะ โอ้ นู่นนู่น วันนี้ ออกไปทำธุระเดินผ่านมาเห็น ก็เลยลงคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน ภาพอาจจะไม่ค่อย ว้า เป็นแบบ ตัวนี้ใหญ่มากตัวนี้บินเข้ามาแล้วนี่ ดูสิคะหลายตัวอยู่ด้านนี้ก็มีนะคะ เนี่ยด้านทางนี้ค่อยสวยมากนะ แต่ซูมได้แค่นี้จริงๆค่ะเข้าไปใกล้กว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะ บินเข้าบินออกกันอยู่แค่นี้แหละค่ะ ว้า เข้าไป ดูบินมาหาอาหารในแถบของเขาอะ เราก็พยายามยืนให้นิ่งที่สุดมีเนี่ยเห็นกำลังวิ่งหาอาหารกัน ไม่ได้เห็นใกล้ๆแบบนี้นานดูมันไล่จิกกันนะเลยตัวนี้เขาหยอกกันหรือเปล่า <laughs> น่ารักดีตัวนี้กิน บินไปละ วันนี้ ออกไปทำธุระเดินผ่านมาเห็น ก็เลยลงคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน ภาพอาจจะไม่ค่อยหมดแล้ว แค่นี้นะคะขอบคุณที่รับชมวิดีโอให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะสวยมากนะ แต่ซูมได้แค่นี้จริงๆค่ะเข้าไปใกล้กว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะ บินเข้าบินออกกันอยู่แค่นี้แหละค่ะพาทุกคนมาดูนกพิราบกันนะคะ น่าจะมาหาอาหารกินกันนะพูดถึงสุดนะ ที่จะดูเขาอะ ซูมที่สุดแล้วนะพูดถึงอะ โอ้ นู่นนู่น โอ้ เข้าไป ดูบินมาหาอาหารในแถบของเขาอะ เราก็พยายามยืนให้นิ่งที่สุด เข้าไป ดูบินมาหาอาหารในแถบของเขาอะ เราก็พยายามยืนให้นิ่งที่สุด เดินหาอาหารกัน ไม่รู้จักร้อนหรือไงเนาะนกพิราบเนี่ย อากาศร้อนจะแย่อยู่แล้วพวกคุณเธอทั้งหลายก็มีเนี่ย เห็นกำลังวิ่งหาอาหารกัน ไปแล้ว ใครไล่เขาอ่ะ หมดแล้วนั่นน่ะเห็นป่ะนั่นเป็นแบบ ตัวนี้ใหญ่มากตัวนี้บินเข้ามาแล้วนี่ ดูสิคะหลายตัวอยู่ด้านนี้ก็มีนะคะ เนี่ยด้านทางนี้วันนี้ ออกไปทำธุระเดินผ่านมาเห็น ก็เลยลงคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน ภาพอาจจะไม่สุดนะ ที่จะดูเขาอะ ซูมที่สุดแล้วนะพูดถึงอะ โอ้ โน่นโน่น โอ้ พาทุกคนมาดูนกพิราบกันนะคะ น่าจะมาหาอาหารกินกันนะพูดถึงอะเป็นแบบ ตัวนี้ใหญ่มากตัวนี้บินเข้ามาแล้วนี่ ดูสิคะหลายตัวอยู่ด้านนี้ก็มีนะคะ เนี่ยด้านทางนี้ เข้าไป ดูบินมาหาอาหารในแถบของเขาอะ เราก็พยายามยืนให้นิ่งที่สุด เข้าไป ดูบินมาหาอาหารในแถบของเขาอะ เราก็พยายามยืนให้นิ่งที่สุดแต่ก็เยอะมากจริงๆนะเห็นไหมบินผ่านหน้ากล้อง พาทุกคนมาดูนกพิราบกันนะคะ น่าจะมาหาอาหารกินกันนะพูดถึง เดินหาอาหารกัน ไม่รู้จักร้อนหรือไงเนาะนกพิราบเนี่ย อากาศร้อนจะแย่อยู่แล้วพวกคุณเธอทั้งหลายเป็นแบบ ตัวนี้ใหญ่มากตัวนี้บินเข้ามาแล้วนี่ ดูสิคะหลายตัวอยู่ด้านนี้ก็มีนะคะ เนี่ยด้านทางนี้ก็มีเนี่ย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 กำลังวิ่งหาอาหารกัน ก็มีเนี่ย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 กำลังวิ่งหาอาหารกัน แถวนี้ก็จะมีเขาเอาควายเอาวัวมาผูกกันนะคะ พอ แถวนี้ก็จะมีเขาเอาควายเอาวัวมาผูกกันนะคะ พอมีเนี่ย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 กำลังวิ่งหาอาหารกัน บินโอ้โห นั่นโชว์ โหเยอะมากเลยอ่ะ วันนี้ ออกไปทำธุระเดินผ่านมาเห็น ก็เลยลงคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน ภาพอาจจะไม่วันนี้ ออกไปทำธุระเดินผ่านมาเห็น ก็เลยลงคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน ภาพอาจจะไม่ ไปแล้ว ใครไล่เขาอ่ะ หมดแล้วนั่นน่ะเห็นป่ะนั่นก็มีเนี่ย เห็นกำลังวิ่งหาอาหารกัน ค่อยสวยมากนะ แต่ซูมได้แค่นี้จริงๆค่ะเข้าไปใกล้กว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะ บินเข้าบินออกกันอยู่แค่นี้แหละค่ะ ว้า ค่อยสวยมากนะ แต่ซูมได้แค่นี้จริงๆค่ะเข้าไปใกล้กว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะ บินเข้าบินออกกันอยู่แค่นี้แหละค่ะพาทุกคนมาดูนกพิราบกันนะคะ